เออพี่อาร์ตสวัสดีครับผม สวัสดีครับอบตเสือพี่อาร์ตสวัสดีครับผมเลิฟหนึ่งเลิฟหนึ่งขอบคุณหลายๆครับพี่อาร์ต เรื่องใดน้อกิจการทางคุณ จ๊ะเอ๋ <laughs> เอ้ขาสวัสดีครับผม หัวเจ็บกอดมาสามหัว ไปวิ่งมาแล้วบ่ ไปวิ่งมาแล้วบ่ สวัสดีจ้าหัวหน้าหัวใจกอดกอดมา <laughs> สวัสดีครับผมเด็กค่ะขอบคุณหลายๆเด้อครับผม เลิบเลิบจ้าเลิบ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 ครับผมโอ้ได้ที่หนึ่ง <laughs> ได้ที่หนึ่งเซ้ย อากาศดีแท้ แม่เมื่อเช้าฝนตกเลยเมื่อเช้า เมื่อเช้านี่ฝนตก อันนี้ก็บ่แน่แหละอาจจะตกอีก ว่านก็ตกว่านก็ตกตกแห้ง ไปน้อทางคุณอากาศ ทางฝรั่งเศส ได้ยินคักบ่ได้ยินคักบ่ อ้าวพี่อาก็ได้ที่หนึ่งว่าเนี่ย <laughs> ที่หนึ่งสองคนติ โอ้เจอก่อนมาขอบคุณหลายๆครับพี่อา <laughs> อ้าวได้ที่สองเลขาก้อย ชัดเจนจ้าชัดเจนว่าซั่นว่าชัดเจนขอบคุณหลายๆครับผม คุณอาจดีจ้าจากเลขาเด้อครับผมจากมาดามคุม สวัสดีพี่อาจ เอาพิมพ์แขนแขนไม่ได้เจอนานกันนานเลยครับสบายดี เปล่าครับสบายดีครับพี่อาจพี่อาจเป็นไงเนาะทำคนสบายดีบ่ ขายดีบ่บัก ข้าวหลามพี่อาจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่อาจเอา แดดมาฝากแหน่ <laughs> ซั่น ว่าเอาแดดมาฝากแหน่ ทางคุณต้องการแดดเนาะทางเพียน ต้องพี่ต้องการนั่น ความร้อนความเออความเย็นเนาะความเย็นเนาะ มาแลกกันมาแลกกัน กาสะล่องคนทั่วไป หัวใจกอดกอดมากขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผมคุณกาสะล่อง สวัสดีครับคุณกาสะล่องจากพี่อาบเตอร์กับผมคุณ กาสะล่องดีจ้าจากกัน เลขามาดามกลุ่ม <laughs> สามคน <laughs> พิมพ์จัดแจงพิมพ์จัดแจง ไหลว่าโดนหนักเนาะไหลว่าโดนหนัก สามคน สามใบเถาก็เอินถามว่าเถา <laughs> ไอเสียหนาแหลม สวัสดีครับ <laughs> น้องต่างๆสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆเด้อน้องตาดีแม่นแม่นแม่นตาดีอยู่ ตาดีตาดี สวัสดีครับคุณมาดามกุ้มจากพี่อาเด้อกับผม ขอบคุณหลายๆเด้อ แม่กลมสวัสดีครับจากลูกต่างๆเด้อกับผม พี่อาก็หัวใจกอดมากแขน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  <laughs> แขนแขนแม่นแม่นที่แขน ลาตั้งตังดีจะรู้ก็จะว่าแม่ แม่ว่าดามกลมเอื้อนลูกคน ตาบ่เสียตาบ่เสียเสียก็ง่ายบ่ <laughs> ตาบ่เสียเสียก็ง่าย หูอัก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  ตาบ่เสียตาบ่เสีย ตาบ่เสีย รุ่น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  <laughs> ลงแล้ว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  <laughs> กดไลค์ให้แล้วเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อละน้องหลาต่างๆสวัสดีครับ พี่หนูจานสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีบ่ลูกสบายดีบ่ลูกก็จะมาจากแม่กรมโลนถามลูกสาวเรา เดือแปดเดือ แปด พูดหลายๆเด้อครับผม น้องตังๆน้องตังๆเออจากกัน แม่นุจันเด้อ เออกับจากพี่นุจันพี่เนาะพี่พี่เนาะ พี่หนูดีจ้าพี่หนูจากเลขาสวัสดีครับอบตเสือสวัสดีครับผมแม่หมู แม่หมูแม่หมูสวัสดีจ้าจากกัน คุณหนูเด้อกับผมสบายดีอยู่จ้าแม่กุ้มมาซั่นว่าสบายดีอยู่อ้าวมากันเลยที่หนึ่งแล้วลูกสาวเจ้า เลขาลูกสาวเจ้าเลยที่หนึ่งแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่หนูจ้าจากกัน แม่หมูเด้อกับผม สวดสวดสวดมาดามสวดสวด <laughs> ขึ้นดูแล้วว่าสวดสวดแต่ว่า แม่หมูสวัสดีค่ะจาก ลูกต่างๆมาดามดีจ้าจากแม่หมูเด้อกับผมลูกตังดีจ้าลูกก็จากกัน แม่หมู ฝากจุบหลาน หน่อยแน่เด้อจ้า ลูกต่างๆจุบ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 จะละแม่ผมเราอัน ฝากกัน จุบหลานหน่อยเนี่ย สวดหัวหน้าสวดหัวหน้าสวดสวดจุนพูนสวดจุนพูน <laughs> หนูแล้ว เป็นจังไดเนาะพี่นุจันไข้ไป หายไวเด้อหายไว คุณหนูจันสวัสดีค่ะอีแม่ว่าซั่น <laughs> จากลูกต่างๆสวัสดีอีแม่ หนูจันแม่หมูก็หัวใจกอดมากกับคนหลายครับผมหลาน้อยอยู่ในท้อง ปังอยู่จ้าแม่กุ้มหลาน้อยอยู่ในท้อง ปังอยู่จ้าแม่กุ้มซั่นว่า หลานน้อยจ้าหลานน้อยหลานน้อยจ้าหัวใจก็กอดให้หลานน้อยความอีกสามกอดโอ้ยเสียงรถนะ สะอวนตาหัวหน้าสะอวนตาหัวหน้า สิบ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 เลย เสียงแหบอยู่จ้าจากคนหนูเราอะหายไว้เด้อกับผมคือสิบ่วิน หัวดอกเนาะโอ้ยขึ้นนี่นะ ขึ้นนี่วินหัว เลขาเราอะพกความยาดมมาเด้เราว่าเราว่าพกความบ่ลงเลขาไปหูอัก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  พี่นุชจันทร์หัวใจก่อนมากกับเพิ่นหลายกับผมพี่นุช พี่นุชจันทร์เป็นหยังเป็นหยังบ่มีแห้งบอกพี่นุชจันทร์ว่า เตรียมหายาดม ยาหมองเด้อสะดวก <laughs> หมูแล้วว่า พกยาดมแม่หมูพกยาดมพร้อมเจ้าเลยกาหูอาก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 มา <laughs> เป็นหวัดตั้งแต่ปีใหม่แม่หมูเอ้ยคันไหนหายดีอยู่ว่าซั่นว่า คุณหนูเราว่า ต้องเข้าใจว่ารถมันแรงรถมันแรงว่าซั่นว่า <laughs> รถมันแรงเนี่ยแรงเลยเนี่ย หายหรือยังพี่หนูจานหายไวๆเด้อค่ะว่าจากแม่หมู ท้องเริ่มใหญ่แล้วแม่กลมเอ้ยท้องเริ่มใหญ่แล้วว่าซั่นว่าจากลูกต่างๆว่าว่า วัยรุ่นขับรถซิ่งวัยรุ่นขับรถซิ่งว่าซั่นว่า แม่หมูว่า วิวสวยงามมากเลยค่ะขอบคุณหลายๆกับแม่หมูโอ้แดดมาแล้ววันนี้ เสียงแหบซื่อๆแม่หมูเสียงแหบซื่อๆซั่นว่าจากกันคุณหนูจัน บรรยากาศดีคักเนาะซั่นว่าแม่หมู ฝนตกเนี่ยแม่หมูฝนตกมันก็เศร้าบางใดฝนตกว่านก็ตกแห้งว่านตกแห้งใครอยู่ฟ้าบ่เหลี่ยม ดิ้นดีบ่ลูกดิ้นดีบ่ซั่นว่าจากไปกรมเราถามดิ้นดีบ่น้อลูกหลานเอ้ยซั่นว่าหลานนั่น ดิ้นดีบ่ซั่นว่าถีบท้องดีบ่ว่า ลูกต่างๆอยู่บ้านเรายังหนาวอยู่ไหมซั่น ลูกต่างๆอยู่บ้านเรายังหนาวดีบ่ซั่นว่าแม่หมูถาม ลูกจังก็ เสียมาให้สองสามหน่วยลูกต่างๆวินหัวไหมลูกซั่นว่าจากแม่หมูถามหนาวแต่ยามเช้าจ้าแม่ยามเวียนฮ้อนฮ้อนแม่หมูเอ้ยซั่นว่าลูกต่างๆแล้วว่า นุชจันทร์ก็หัวใจก็กอดมาขอบคุณหลายๆเด้อกับผมแพ้ท้องหรือเปล่าลูกซั่นว่าแพ้ท้องบ่ลูกแพ้ท้องบ่ซั่นว่า <laughs> แพ้ท้องมันต้องกินบักสมแม่นบ่ แพ้ท้องมันต้องกินบักสมแม่นบ่ ได้กี่เดือนแล้วล่ะลูกต่างๆได้กี่เดือนแล้วน้อลูกหลานเอ้ยว่าซั่นแม่หมูถาม เวียนหัวเป็นบางครั้งค่ะแม่หมูว่าซั่นจาก น้องต่างๆว่าเวียนเวียนหัวเป็นบางครั้งแม่หมูซั่นว่า ได้ที่หนึ่งเสยเอ้า เลขาเลขาข่อยไปไสคือบ่ได้ที่หนึ่ง แม่หมูได้ที่สอง พี่เสียเรียบๆจ้า เรียบๆกับผมน้องสาวไทยขอบคุณหลายๆเด้อกับผมเรียบๆกับผม สามเดือนแล้วจ้าแม่หมูสามเดือนแล้วจ้าจะลูกต่างๆว่า ลาต่างๆดีจ้าลูกก็จะมาจากแม่เนาะแม่สาวปะไทยเด้อกับผมสาวไทยสาวปะไทยสวัสดีจ้าจากกัน พี่นุชจันทร์แม่หมูดีจ้าจากน้องสาวไทยดูแลสุขภาพ เด้อลูกเอ้ยดูแลสุขภาพเด้อลูกเอ้ยสันว่า จากแม่หมูว่า สวัสดีจ้าน้องเสือพี่นัทสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆกับพี่นัท สาวพรที่ผ้าดีจ้าจากกันแม่หมูเด้อกับผมแม่กลม แม่กลมสวัสดีจ้าจากลูกตังๆแม่น้องหมูจ้าน้องหมูจากพี่นัท พี่นุจันดีจ้าจากน้องสาวไทยพี่นัทดีจ้าจากแม่หมูแม่นัทสวัสดีค่ะจาก น้องตังๆ พี่นัทดีจ้าพี่นัทจากน้องสาวไทยน้องสาวไทย สวัสดีจ้าน้องสาวไทยสันจากพี่นัท สวดครับพี่นัทสวดค่ะจากกันพี่นุจันลูกต่างๆจ้าลูกต่างๆสวัสดีจ้าจากกัน แม่นัทเด้อกับผมแม่หมูก็หัวใจกอดกอดมา ขอบคุณหลายๆกับผมน้อง น้องหมู น้องหนูจันจ้าน้องหนูจันจ้าจากพี่นัทต้นไม้เขียว กะจีงามเนาะจะได้มันถือฝนได้ไหมหมูถือฝนสองมือละ นี่มือสามมือนี่แหละถือฝน เดิบเดิบจ้าเดิบเดิบจากพี่นุชจากกันแม่ พี่นัทเด้อกับผมสาแก้วอุดมสมบูรณ์แมนแมนแมน วิวงามงามวิวงามงามจากกัน ต้องสาวไทยแม่นงามงามงามอยู่แต่มันแดดมันแดดแล้ว สวัสดีครับพี่นาจากพี่นุจันทร์ มาหรอก ไอ้เสียเจ้ามาเฮ็ดอีหยังอยู่ขอนแก่นอ้ายไปธุระไปบ้านเกิดไปบ้านเกิดนั่นแหละไปบ้านเกิด ไปธุระ บ้านเกิดอยู่ขอนแก่นเด้ไปธุระ ไปแล้วก็กลับ นอนคืนหนึ่งแล้วก็กลับ สวัสดีครับแม่หมู สวัสดีครับแม่หมูจากกันพี่นุจันเด้อกับผม พี่หนูพาเลาะดีจ้าจากดองสาวไทย แต่พอเขมียนมันอยากได้ละเนาะแม่แม่นเขมียนอยากได้ <laughs> นั่นนี่ ไอ้สงบแน่แล้วล่ะโอ้ยอยู่บ้านนั่นเนาะอยู่บ้านไหนยังก็บ้านนั้น ดงหมากมุยที่ว่าน้องไส้เป็นอบตอย่าง บ่ตกลงเฮียน เทียมเทียมเฮียนมันล่ะ เฮียนหมู่มัน เฮ็ด ล้านกว่าเนาะ บุญหมดเลย อย่างดีบ่ตกถือกันของน้องไส้ สวัสดีจ้าน้องต่างๆจากพี่หนูพาเลาะเด้อกับผม เอฟ ซี หนูจัน ครับ พาเลาะสวัสดีจ้าจากแม่แม่หมู <coughs> เจ็บคอแล้ว สวัสดีจ้าสาวประทายจากพี่หนูจันพาเลาะเด้อกับแม่หมูหูอัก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  แม่ป้าก็ยกมือแต่แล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 มาแล้วแม่ป้าสวัสดีครับผมขอบคุณหลายกับ คุณยายหลานซี ฝากบ้านคุณยายหลานซีหน่อยเด้อน้องต่างๆฝากหน่อยเด้อน้องต่างๆฝากฝากทุกคนแหละเรา พี่สาวแท้ๆของอัน มาดามกลุ่มแหละเราเราเฮ็ดบ้านอยู่เด้เราเราเราหาหลังคาอยู่ หาหลังคาอยู่ฝากแน่เด้อฝากแน่ สวัสดีจ้าน้อง มามาดามสวัสดีจ้ามาดามจากพี่นุจันทร์ยายหลานดีจ้าจากแม่หมูสวัสดีจ้ายายแหวงจากพี่นุจันทร์พาเลาะน้องเสียดีจ้าจากคุณยายหลานซีสวัสดีครับผู้แม่ปะ เจดีจ้าจากกันน้องสาวไทยแม่น้องสกอตสวัสดีครับผมหัวแต่ก็กอดมาสามกอดขอบคุณหลายๆครับผม <coughs> นึกว่าสิมากู้เงินตังแม่จ้า <laughs> โอ้ยกูก็บ่ได้ กูก็บ่ได้จักเที่ยยืมยามใดบ่ได้เที่ยเลขาก็บ่ได้จักเที่ย แม่น้องก็กระจิ้วเชี่ยวมาสวดหัวหน้าสวดหัวหน้าจากพี่นุจันทร์พะเลาะสวดครับผมพี่นุจันทร์แม่น้องสกอตดีจ้าจากน้องสาวบ่าวไทยคุณหนูจันทร์ สวดจ้า เสี่ยวเสี่ยวสวัสดีเสี่ยวแล้ววะเนี่ยเสี่ยวพอเสี่ยว <laughs> จากแม่ป้า สวัสดีแม่น้องสกอตจ้าจากพี่หนูจันทร์พะเลาะเด้อกับผมยายหลาน คุณยายหลานสวัสดีค่ะอีแม่ว่าซั่นจากกัน ลูกตังๆสวัสดี แม่ป้า แม่น้องสกอตดีจ้าจากแม่หมูเด้อกับผมแม่น้องสกอตน้องสกอตจากพี่หนูจันทร์แม่หมูสวดจ้าจากคุณยายหลานสี น้องสาวได้ก็พูดแต่ก็กอดมากขอบคุณหลายๆกับผม น้องลาน้องลา สันว่า คุณยายหลานสีแม่ป้าเราถามสวัสดีน้องน้องลาเรา ง่ายง่ายง่ายสวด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  <laughs> สาวใต้ก็หัวใจปูมา แม่หมูก็หัวใจกอดมากกับคนหลายกับวินุจักก็หูอักอักแม่หมูหัวใจก็กอดมาน้องตังตังดีจ้าจากคุณยายหลานสีแม่หมูหูอัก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 มาวินุจักว่าเราก็ยกมือตะแลตะแลตะแลมามันไข้แล้วเด้มันไข้แล้วมันยกมืออะไรเด้ตะกี้มันขั้นไหนไข้ ยกมือบ่ได้เดี๋ยวนี้ยกมือได้แล้ว น้องลาน้องลาจากจากคุณยายหลานซีเด้อกับเป็นรู้จักของลูกกันบักเขียมาให้สองหน่วยกลับบ้านก่อนเด้อครับ กลับบ้านก่อนเด้อแม่ขับรถมา ขับรถมาแล้วจ้า เดี๋ยวสิ มาไม่จ้าแต่ก็ขับรถปลอดภัยเด้อน้องหลาเดินทางปลอดภัยเด้อครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดสระแก้วเขตชายแดนอุดมสมบูรณ์แม่นแม่นแม่นแม่หมู อุดมสมบูรณ์ รู้จักหัวใจกอดมาขอบคุณหลายๆครับผมแฟนกินแฟนกินเขาได้บ่เก๋สนอจนน้องสาวไทยถามขับรถปลอดภัยเด้อลูกต่างๆจากแม่หมูอยู่รู้จักก็แอบแอบเลยค่ะก็อู้อากอากอากมาแม่น้องสกัดก็หัวใจกอดกอดมาขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีโตตอสวัสดีครับจากกันพี่จิมพี่จิมสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมาตลาดจ้ามาตลาดจากแม่น้องสกอตสวัสดีค่ะคุณติ๋มจากแม่หมูเด้อกับผมแวะมาทักทายแวะมาทักทายจากแม่น้องสกอตขอบคุณหลายๆกับแม่น้องสกอตขับขี่ปลอดภัยจ้าน้องต่างๆจากแม่นุชจันทร์เนี่ยน้องสกอตซื้อของมาฝากแน่เด้อไปตลาดก็ได้แม่หมูแม่หมูค่ะจากพี่จิมเด้อกับผมแม่น้องสกอตดีจ้าจากคุณยายลานซีเดินทางปลอดภัยจ้าหลาต่างๆจากแม่ป้าดำหลาบ่ได้ขับรถเองค่ะคุณแม่มารับค่ะแม่หมูโอ้เดินทางปลอดภัยเด้อขอโทษบ่ได้ทักทายผู้ผู้ใดค่ะจากแม่น้องสกอตสวัสดีจ้าน้องติ๋มจากพี่นุชจันทร์โอ้จ้าลูกตางจากแม่หมูสวัสดีจ้าน้องติ๋มจากพี่นุชจันทร์สาวติ๋มดีจ้าจากน้องสาวไทยแม่พี่นุชจันทร์ก็ตีเกลือมาให้แม่ป้าก็หัวใจกอดมาให้ขอบคุณหลายกับผมบรรยากาศดีครับจากพี่นุชจันทร์เลือกยิบหาจ้าจากคุณยายลานสีแม่ป้าขอบคุณหลายครับผมพี่นุชจันทร์ก็หัวใจบวกบวกมาแม่หมูก็หัวใจกอดกอดมาแม่ขาก็หัวใจกอดกอดมาไอ้หลานสีก็หัวใจกอดกอดมากับน้ำอีกสีแก้วขอบคุณหลายครับผม <laughs> ก็แข็งนั่นแหละพี่นุชจันทร์ก็แอบแอบเด้อมีแต่น้ำตีน้องหลาหัว <laughs> หลาเขียวเอ้ยเนาะรู้จันกับเขียวให้เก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 ้เอาเอาเอาลืมลืมเจ้าลืมเจ้าว่า <laughs> น้องสาวเราหูอักอักอักกวดเจอีกน้ำมีฟองบ่มีตีขาแต่หูหน้าเขียวน้ำมีฟองหมูกูเจก่อนมามีน้ำบ่จ้าหัวหน้าซั่นว่าน้ำมีอยู่แต่ว่าใส่บ่ได้มันได้ในห้องนี่บ่ได้เอาแนวขาตั้งกล้องมาเนาะ <laughs> เดี๋ยวหมูก็ชิวๆมาคุณยายราศีแม่ปากก็โอ้น่าเสียมาสวดสาวอย่างสวดสวดสาวอาภักอาภักรักว่า <laughs> โอ้ใกล้เวลาแล้วอีกนาทีเออสี่นาทีเนาะนาทีเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง เสียเวลาเข้ามา ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีค่ะออบอตอซื้อมันผู้ใดน้อมื้อนี้ ผู้ใดน้อเป็นภาษาอังกฤษเนาะอ่านบ่ออกบ่นะ สวัสดีครับผมภาษาอังกฤษสวัสดีทุกท่านเด้อจ้า ภาษาไผละ ไผละอา อาภัพลักษณ์ <laughs> ไผละอาภัพลักษณ์นั่นล่ะ ไม่รู้จักหัวน่ะเขียนว่าคนอาภัพ ลักษณ์ดีจ้า คนอาภัพลักษณ์ดีจ้าจากกัน จากกันนักสาวประไทยพี่นุจันหูอักอัก อาภัพลักษณ์ อาภัพลักษณ์เป็นผู้ใด พี่นุจันบ่ ค่อยค่อยค่อยมันโอ้ยโอ้ยบอกว่าใจตัวสั่นอาภัพลักษณ์บ่ว่าโอ้ยเนาะ ภาษาไทยเขียนบ่ได้บ่ภาษาไทยเขียนบ่ได้บ่ คนอาภัพลักษณ์ดีจ้า อ่านว่า หมากสมหัวคักเด้กะ <laughs> ค่อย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 บักสมบักสมบ่ซั่นว่า ยิงแก้วแจกแสก แก้วขาวจูดวนมา รู้จักก็หัวหนักเขียวมาหวัดดีน้ำมูกก้อนสั่นว่าซั่นว่า <laughs> เจ้าที่ว่าซั่นว่าโอ้ยเนาะ เรียกอาหูอาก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 เมียนบ่มาดามว่าซั่นว่า พี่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 ว่าซั่นว่าบักสมพี่พี่พี่ว่าซั่นว่าโอ้หนักเขียวมาโอ้ยเนาะ เขียนบ่ได้บ่ภาษาไทยเนี่ย บัดนี้เขาไปหาบ้านซะว่าเขาไปบ้านเสี่ยวเจ้าของเขาไปบ้านแม่ป้าก็สิ ผู้ใดล่ะน้องหลาก็สิว่าเด้ภาษาอังกฤษก็ว่า โอ้ยเนาะ ว่าใจหลายหูอัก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 มาบัดนี้ <laughs> มีรู้จักโอ้ใจก่อนแม่หมูโอ้ใจก่อนเลขาก็โอ้อากาศแม่ป้าก็โอ้น่าเขียวโอ้ยเนาะ ซอยบ่ได้เห็นมือแต่แสซอยบ่ได้บ่ได้อ่านบ่ออกก็ซอยบ่ได้ว่าเด้ ข่อยมักจังซี่เนาะว่าเด้เห็นมือตั้งแต่มาซอยบ่ได้บ่ได้อ่านบ่ออกก็ซอยบ่ได้ว่าเด้ โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ เฮ้ยง่ายว่าซั่นว่าแม่ป้าโอ้อากว่ารู้จักว่าอากาศพี่สมพี่สมว่าซั่นว่า ใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้วแต่แม่หมูว่า ก็เลยบ่เขียนก็เลยบ่เขียนมันเลยกาหูอัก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 มา แม่หมูจ้าแม่หมูแต่ว่าสวัสดีจ้าจากอาภัพหลัก เอาละเนาะบัดนี้เนาะเอาเอาส่ำนี้ล่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ เลขาบ้านไงเราขอบคุณแม่ป้า ขอบคุณพี่นุชจันทร์ขอบคุณ พี่จิ๋มขอบคุณพี่อาร์ตขอบคุณลูกน้องต่างๆขอบคุณแม่ป้าบามซีขอบคุณ ผู้ใดแน่นะแม่หมูขอบคุณทุกๆคนเด้อครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจ ให้เจ้าบ้านถามไผล่ะ <laughs> ให้เจ้าบ้านถามไผล่ะก็ว่าซั่น <laughs> สวัสดีจ้าจากแม่หมูเลขาก็บ๊ายบายแม่หมูข่อยหวัดดีเจ้ายัง <laughs> ป่า บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อกับพบพ้อกันใหม่เนาะ ดีจ้าแม่หมู ว่าซั่นว่าจากกันคุณยายหลานสีสวัสดี ก็บ่บ่สวัสดีก็บ่เป็นหยังว่าซั่นว่า <laughs> แม่หมูก็หัวใจกอดกอดมา น้องสาวไทยก็สิบห้า สิบห้าซั่นว่าแม่นแม่นแม่น จำกันบ่ได้กาจำกันบ่ได้กาจังเลยหมู่กันแม่ป้าก็ยกมือบ๊ายบายยกมือบ๊ายบายเด้อบัดนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายพ้อกันใหม่เนาะพ้อกันใหม่บ๊ายบาย